เอาละครับผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนคุณผู้ชมนั้นลงแสงเงาของ Minecraft เนาะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะสอนลงทั้งของในคอมแล้วก็ของในมือถือเลยนะครับผมนะ ก็แบบว่าเผื่อคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอยากจะเล่นแสงเงา Minecraft เนาะซึ่งก็นี่ดูภาพดิ โคตรสวยนะคุณผู้ชมโอ้โห ซึ่งผมขออธิบายไว้ก่อนเลยนะครับผมนะว่าเจ้าแสงเงาตัวนี้เนี่ยเอ่อคุณผู้ชม ต้องเข้าร่วมเบต้านะครับผมนะแล้วก็เป็น Minecraft ของแท้นะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าของเถื่อนถ้าไปโหลดแบบเบต้าเนี่ยมันเล่นได้ไหมแต่ที่แน่คือของแท้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเข้าเบต้าแล้วใช่ไหมก็คือแบบว่าเล่นแสงเงาแบบนี้ได้อย่างแน่นอนเนาะ ก็โอ้โห โคตรสวยเลยผมจะไปสอนวิธีของการแบบว่าดาวน์โหลดแสงเงาทั้งมือถือแล้วก็ในคอมกันเลยไปเลย let's go ก่อนที่เราจะไปดูวิธีของการแบบว่าดาวน์โหลดและลงของแสงเงานะคือผมขออธิบายไว้ก่อนเลยนะครับผมนะว่าแสงเงานี่เนี่ยคุณผู้ชมจำเป็นต้องไปเข้าร่วมของ Minecraft Beta นะครับผมนะ ซึ่งถ้าเป็นมือถือเนี่ยไปเข้าร่วม Beta มาแต่ถ้าในคอมเนี่ยก็ไปเข้าร่วมของ Minecraft Preview มาเนาะ ซึ่งอของมือถือเนี่ยผมได้ทำ คลิปเข้า Beta ไปแล้วนะถ้าใครอยากจะดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ แต่ถ้าใครแบบว่าอยากจะเข้าของในคอมเนี่ยคือผมอันนี้ผมไม่ได้สอนจริงๆนะคือมันค่อนข้างที่จะแบบว่ายุ่งยากแล้วก็ผมลืมแล้วถ้าใครอยากจะทำนั้นก็ไปดูของคนอื่นแล้วกันเนาะก็มายังวิธีของการที่แบบว่าเราจะดาวน์โหลดแสงเงากันบ้างซึ่งแสงเงานี่เนี่ยก็คือแบบว่าผมจะขอโหลดในคอมแล้วกันเนาะคือในมือถือเนี่ยผมไม่มีไมค์ต่อก็ก็เลยไม่ได้อ่านในมือถือแล้วกัน คือวิธีของการโหลดแสงเงานี่เนี่ยก็คือแบบว่ามือถือก็โหลดได้นะครับผมนะโอเคก็มายังวิธีของการที่แบบว่าเราจะดาวน์โหลดกันบ้าง ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยจะเตรียมแสงเงามาเองแล้วหรือจะโหลดของผมก็ได้นะซึ่งถ้าใครอยากโหลดของผมเนี่ยผมก็ จะทำคลิปไว้ก็คือแบบว่าทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากดาวน์โหลดแสงเงา ก็คือผมทำไว้แล้วแหละเออ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีของคุณผู้ชมแล้วก็ก็นั่นแหละครับก็รอผมสอนลงนะ โอเคเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เรานั้นเลือกแสงเงาเนาะซึ่งผมจะเลือกเป็นอันสองแล้วกันเนาะก็หรือว่าคุณผู้ชมจะเลือกเป็นอันหนึ่งก็ได้ก็คือแบบว่ามันสวยเหมือนกันนั่นแหละ โอเคผมเลือกเป็นอันสองก็กดลิงก์ไปเลย อ่า ก็มาในหน้าของดาวน์โหลดแล้วนะซึ่งถ้าหากเราอ่ามาในหน้านี้เนี่ย ก็ให้เราเลื่อนไปนะคุณผู้ชมเลื่อนไป เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นลิงก์ตรงนี้นะมันจะเขียนว่าดาวน์โหลดนะคุณผู้ชมนี่แล้วมันก็จะมีลิงก์ตรงนี้เห็นไหมอ่า ก็กดไปเลย โอเคก็รอสักครู่นะผมนะแล้วกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเนาะกดไปเลย ก็รอนะครับผมนะ ซึ่งวิธีการดาวน์โหลดได้เนี่ยก็คือในมือถือก็โหลดเหมือนในคอมเป๊ะเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนแค่แบบว่าเราใช้เครื่องโหลด เออมือถือใช้มือถือคอมใช้คอมแค่นั้น โอเคแล้วกดดาวน์โหลดไปเลย แต่แล้วนะครับผมนะก็กดลิงก์ไปเลยนะ มันจะเป็นลิงก์เนี่ยกดไปเลย อ่า ซึ่งมันก็จะดาวน์โหลดแล้วนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีของการแบบว่าลงกันเลย ก็มายังวิธีของการที่แบบว่าเราจะลงเจ้าแสงเงากันบ้าง ซึ่งแสงเงานี่เนี่ยผมขอสอนลงแบบว่าของคอมก่อนนะ เดี๋ยวมือถือเนี่ยผมจะสอนต่อจากคอมเลย หลังจากที่เรานั้นได้ทำการแบบว่าโหลดเจ้าแสงเงาหรือว่า shader มาเสร็จแล้วเนาะ ก็ให้เรานั้นทำการแบบว่าเปิดไปตรงที่แฟ้มคอมไปนะ เปิดไปเลยแฟ้ม อ่า เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมาหน้าแรกของแบบนี้เนาะ ก็ให้เรานั้นหาคำว่าของดาวน์โหลดนะดาวน์โหลด เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราหา shader หรือว่าแสงเงาที่เราเพิ่งโหลดไปเมื่อกี้ ซึ่งของผมจะเป็นตัวนี้นะ คุณผู้ชมก็อาจจะเป็นแบบว่าตัวอื่นอะไรก็ได้ที่ไม่เหมือนผม ของผมจะเป็นตัวนี้ ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรานั้นกดตรงที่คลิกขวานะคุณผู้ชม คลิกขวา มันจะขึ้นหน้าแบบนี้ ให้เรานั้นหาแบบว่าคำว่าเปิดด้วยใช่ไหม ก็เอาเมาส์ชี้ไปเลย เมาส์ชี้ไป คือมันจะขึ้นทั้ง Minecraft ปกติแล้วก็ Minecraft Preview นะครับผมนะ ให้เราเลือกของ Preview ก็กดไปเลย ก็คือมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมนะ คือผมลงไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม มันก็เลยขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมแบบว่าลงรอบแรกเนี่ย มันจะขึ้น มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะ มันจะขึ้นอีกแบบ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแบบว่าลงของมือถือกันเลย เอาละครับผมนะ ก็มายังวิธีของการที่แบบว่าเราจะลงเจ้าแสงเงาของใน Minecraft มือถือนะครับผมนะ ซึ่งแล้วก็ถ้าเสียงผมแปลกไปยังไงก็ต้องขออภัยไว้นะ คือในมือถือเนี่ยผมไม่มีไมค์ต่อนะครับผมนะก็ต้องขออภัยด้วย คือไม่มีไมค์ต่อจริงๆนะ หลังจากที่เรานั้นได้ทำการแบบว่าไปโหลดเจ้าแสงเงามาเนาะ ซึ่งวิธีของการโหลดแสงเงาเนี่ยก็เหมือนที่ผมแบบว่าทำตามต้นคลิปไปเนาะ คือมันวิธีแบบว่าโหลดมันเหมือนกันเลยนะกับมือถือในคอมเนี่ยคือเหมือนกันเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นเข้าไปยังโปรแกรมจัดเก็บไฟล์เนาะ ซึ่งโปรแกรมจัดเก็บไฟล์ของคุณผู้ชมเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นตัวเครื่องก็ได้ หรือว่าจะโหลดมาก็ได้เนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย คือมันใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละเออ ก็ให้เราเข้าไปยังที่เก็บไฟล์เลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนั้นไปตรงที่เก็บข้อมูลภายในนะ ที่เก็บข้อมูลภายในตรงมุมซ้ายนะ คุณผู้ชมจะเห็นอยู่นะ ตรงนี้ อ่า ก็กดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรานั้นไปตรงที่คำว่าของดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลด ตรงนี้จะเป็นแฟ้มของดาวน์โหลดเนาะ ก็กดไปเลย อ่า เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้คุณผู้ชมนั้น อ่า หาเจ้า มันจะเป็นไฟล์แสงเงา Minecraft ที่เราเพิ่งโหลดมาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อน ผมจำได้ว่าผมโหลดมา มันอยู่ไหนวะ ผมลืมชื่อชื่อมันด้วย โอ้ยลิ้นพัน ลืมชื่อ เออ นี่ มันจะเป็นเจ้าตัวนี้นะคุณผู้ชมนี่ อ่า คือถ้าคุณผู้ชมเจอไฟล์แบบนี้ใช่ไหมเนี่ย คือแบบแบบนี้ใช่ไหม ก็ให้เราแบบว่าติ๊กไปเลยนะ กดไปตรงที่ไฟล์ตรงนี้ กดไปเลยนะ กดไปเลย กดไป เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมกดเลือก Minecraft นะ คือของผมเนี่ยเลือกไว้แล้ว คุณผู้ชมจะกดแบบว่าเป็นเจ้าเสมอก็ได้ หรือว่าเฉพาะครั้งนี้ก็ได้นะ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดไปเลยนะ กดไปเลย โอเค เดี๋ยวผมขออัดคลิปเปลี่ยนจอก่อนนะ คือมันจะได้แบบว่าภาพไม่แตก อ่า ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมแบบว่าลงเสร็จแล้วใช่ไหม ก็คือแบบว่าแสงเงามันจะเข้ามาแบบนี้เลย ก็คุณผู้ชมก็สามารถแบบว่าใส่เล่นในโลกได้เนาะ ก็คือแบบว่าเป็นยังไง คือแสงเงาของเรานั้นก็เข้ามายังในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ นี่ ก็เข้ามาเนาะ ซึ่งเดี๋ยววิธีของการแบบว่าลงใช้งานแสงเงานั้นเดี๋ยวผมจะขอไปสอนในคอมแล้วกันเนาะ ก็แบบว่าในมือถือของผมเนี่ยมันไม่รองรับแสงเงานะคุณผู้ชม แต่ถ้ามือถือของคุณผู้ชมนั้นโชคดีก็เล่นได้นะ แต่มือถูมือถูอะไรมือถือผมเนี่ยมันกากเออ มือถือผมมันกากมันเล่นไม่ได้ แต่ถ้าในคอมผมนะเออในคอมผมมันก็เล่นได้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีของการแบบว่าลงกันเลย ก็มายังวิธีของการที่แบบว่าเราจะลงเจ้าแสงเงากันบ้าง ซึ่งหลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ทำการแบบว่าลงทั้งในคอมหรือว่ามือถือเนาะ ก็คือแบบว่าเดี๋ยวในส่วนของขั้นตอนนี้เนี่ย แบบว่าเราจะมาใส่เจ้าแสงเงากันบ้าง ซึ่งผมขอแบบว่าใส่ในคอมแล้วกันเนาะ คือในมือถือผมเนี่ยมันไม่รองรับเจ้าแสงเงา ก็คือแบบว่า มือถือผมไม่รองรับมาแหละเออ แต่ถ้ามือถือของคุณผู้ชมมันแรงใช่ไหม อาจจะรองรับนะ แต่ของผมเนี่ยมือถือผมมันไม่แรงมันก็เลยไม่รองรับ ผมก็ขอลงในคอมเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งมือถือเนี่ยก็ลงแบบว่าลงลงได้เหมือนกันเลย โอเค เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราแบบว่าสร้างโลกปกติไปเลย อ่า ก็คือแบบว่าสร้างโลกปกติเสร็จแล้วเนาะ ก็ให้เรานั้นมาตรงข้างล่างสุดตรงนี้ เห็นไหม อ่า ถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมชี้ให้ดูแล้วกันเนาะ ก็กดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมนั้นเลื่อนลงมา คุณผู้ชมจะเห็นคำว่า Render Dragon ตรงนี้นะ เห็นไหมเห็นไหม ให้เรานั้นกดเปิดไปเลย อ่า พอกดเปิดเสร็จแล้วใช่ไหม เขาจะถามแบบนี้นะ ก็ให้เรากดอัน อ่า ที่สองสีเทานะ กดไปเลย อ่า พอเรากดเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ให้เรานั้นไปใส่เจ้าแสงเงาของเราปกติเลย อ่า แสงเงาของผมจะใช้ก็เป็นเหมือนตาม อ่า ต้นคลิปเลยนะ ผมจะใช้เป็นเจ้าแสงเงาตัวนี้ อ่า ก็กด กดบวกไปเลยนะ กดบวกไปเลย ซึ่งมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลย อ่า เห็นไหม ก็คือแบบว่าเราใส่แสงเงาเนาะ แล้วก็ทำการสร้างโลกได้ อ่า เดี๋ยวผมขอปรับเป็นโหมด Creative ก่อนแล้วกัน ก็คือแบบว่าจะได้ อ่า รีวิวง่ายๆ ในส่วนของขั้นตอนนี้ก็ให้เรารอนะครับผมนะ โอเค ซึ่งเราก็มายังในหน้าของตัวเกมแล้วนะครับผมนะ ก็จะเห็นได้ว่า โอ้โห ดูดิ อย่างสวยดูน้ำ โอ้โห แล้วก็ ดู โอ้โห มุมนี้คือสวยจัด ดูน้ำนะครับผมนะ น้ำอย่างสวย แล้วก็ ในเรื่องของแสงเงานั้น ผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ แต่แบบว่ามันค่อนข้างมืดนิดหนึ่งสำหรับผมนะ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่าลงเสร็จแล้วใช่ไหม ก็คือแบบว่าได้ภาพปกติแบบนี้นะ อ่ะ อันนี้ผมกดผิด คือสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ลงแล้วได้ภาพปกติใช่ไหม คือได้ภาพแบบนี้เออ คือแบบว่าภาพไม่มีอะไรเลย ก็เป็นแบบว่า ยังไงดีอะ คือมันเป็นแบบตัวเกมแบบปกติเนาะ ก็ให้คุณผู้ชมนั้นไปตรงที่การตั้งค่านะ การตั้งค่า แล้วก็ให้เราไปหาคำว่าวิดีโอ ซึ่งเสร็จแล้วเนี่ยให้คุณผู้ชมมาเปิดตรงนี้นะคุณผู้ชม เห็นไหมที่ผมเปิดเขียวๆนี่เนี่ย คือของคุณผู้ชมเนี่ยมันจะอ่าตรงนี้ใช่ไหม ให้เรากดตรงนี้ อ่ามันจะเป็นอันแรกอยู่ใช่ไหมถ้ายังไม่เปิดเนี่ยให้เรามาเปิดอันที่สามตรงนี้เขียวๆที่ผมชี้นะมันเป็นอันที่สาม ให้เรากดเปิดไปเลยก็กดคลิกไปเลยนะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมเปิดแล้วใช่ไหมก็มาดูแสงเงาของเราได้ นี่ อย่างสวยอ่ะโอ้โห ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับผมนะเอาละครับผมนะคลิปในวันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะซึ่งคุณผู้ชมคิดว่าแสงเงานี้สวยไหมเอ่ยหรือว่าคุณผู้ชมลงแล้วไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้นะ ก็คลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย